เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน เป็นเสภาเอกของไทย แต่งเป็นกลอนเสภาโดยกวีหลายสมัย ตอนขุนแผนขึ้นเรือนขุนช้าง ตอนนี้ได้เล่าว่า หลังจากนางพิมพาหรือนางวันทองแต่งงานไปอยู่กับขุนช้างแล้ว ขุนแผนซึ่งยังรักวันทองอยู่ก็ไม่อาจตัดใจได้ ขุนแผนจึงตัดสินใจแอบขึ้นไปบนเรือนขุนช้างในเวลากลางคืน
เออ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 โจรลงกลางชานร้านดอกไม้ ของขุนช้างปลูกไว้ อยู่ดาดเนอดื่น รวยรสเกสรเมื่อค่อนคืน ชื่นชื่นลมชาย สบายใจ เออ